แปลงฝ้าย
อันนี้เป็นฝ้ายเขียวที่ไอ้
ฝ้ายเขียวของอาจารย์ปริญญาของกรมวิชาการเกษตรเนาะ
พืชไร่เขา ชาว จ้านั่นแหละมาเอาพันธุ์มาให้ปลูกแต่ไม่สวย
ที่เพิ่นเอามาทดลอง บ่มักบ่คะไม่สวยนี่หมายถึงว่ามัน
มากอยู่แต่ว่ามัน
ต้นมันน้อย
ทำไมมันขึ้นไม่สวย
อ๋อมันต้นบ่งามบ่คะ
จ้า
ที่จริงปกติมันต้องงามกว่านี้เห็นบ่คะ
งามกว่านี้แล้วค่ะแม้นไฟธรรมดาเฮา
อ๋อ เออดอกเพิ่นเป็นสีขาวตัวนี้
สีขาวแล้วเดี๋ยวก็เป็นสี
อ๋อเดี๋ยวก็จะแดงชมพูแบบคือกันกับอันนั้นอ๋อ ผลผลิต
หน้าแถวนั้นทอดไม่ออกเลย
ดีบ่คะนี่ได้หมากหลายบ่
ตัวนี้มีได้
อ๋อบ่ค่อยได้
จ้า สีเขียวล่ะนี่นะ
เพิ่น ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่คะหรือจังใด
เพิ่นบ่ให้ใส่
บ่ให้ใส่บ่คะอ๋อธรรมชาติเลย
จ้า
แนวนี่อย่าพึ่งให้มันเป็นหน่วยมันสิตายก่อน
บอก
ดอกกับหน่วยนี่ปิดทิ้งเลย ต้นมันแค่แกนก็คือเด็กหน่อยมีลูกนี่ไง
เออต้นมันแค่แก่น
ใช่ ก็ให้มันแทงตาดอกใหม่ ไม่แทงตาใบยอด
ต้นอะไรมะนาว
ดอก พวกนี้ไม่ต้องให้มันอยู่เลย ต้องเด็ดออกเบิดเลย
เออ
เพราะว่ากิ่งมันแก่เขาตอนมาใหม่ๆมันต้องออกดอกเพื่อที่รักษาเผ่าพันธุ์ของมัน
อ่าอ่า อ่า
อันนี้คือฝ้าย
ฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องเด็ดมันออกว่าให้มันติดหน่วยเลย
ฝ้ายของดรปริญญา
เพิ่นแห้งยาน
โอ้ย
แห้งยานมัน อย่าได้อันที่มันติดนะ
เห็นไหมมันถึงไม่ไปไหนมาไหน มันถึงกระแดงยุ่งสี่ไง แทนที่มันที่สร้างทรงภูมิใหม่ให้มันได้อายุสัก8 เดือนถึง1 ปีก่อน
อันนี้คือ ยังไงเนาะนี่
พันธุ์ของพืชไร่
โอ้บ่ค่อยงามแมันบ่คะ
เลย
พันธุ์ของพืชไร่มุกดาหารเอามาให้ นั่นน่ะบอดีเลยนู่นน่ะเห็นบอก
นี่เห็นไหม นี่เอาเป็นแปลงของแม่จริงของผู้ใด
อาจารย์ฝั่งโน้นน่ะ ของลุงม้วน
บอกเพื่อนหน่อยเด้อ
จ้าเดี๋ยวจะบอกอยู่
ผมไม่เอาออกหรอก ให้เพื่อนเอาออกเองแล้วก็ให้มันสร้างแต่กิ่งก้านเป็นปีพุ่นน่ะจะค่อยให้มันออกลูก
เดี๋ยวจะบอก ของแม่อยู่โน่นเป็นไฟตะลุงเดี๋ยวไปเทียบกับไฟตะลุงแม่ไป
อันนี้คือไม่สวยอันนี้บ่ใส่หยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยัง
ไม่ได้ใส่อะไร อันนี้ไม่ใส่หยางอันนั้นก็ไม่ใส่เหมือนกันแต่คนละเรื่องเลย
อันนี้มันต่างกันใช่ไหม มันน่าจะได้ผลผลิตดีงามกว่านี้เนาะแต่มันบ่ค่อยงาม
จ้า บอกค่อยงามนี่ตรงนั้นน่ะเบิ่งเนี่ย ไม่ดีเลย
โอ้บ่สวยเลยเนาะ
ไม่สวยเลย
พัน ของสวพมุกใช่ไหมเอามาให้
จ้า
ใช่ใช่
ของสาวหอม